สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ภาษากรมยุทธศึกษาทหารเรือ ขอเสนอบทเรียนเกี่ยวกับการให้ข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล ดังนั้นเราอาจมีโอกาสได้กรอกข้อมูล หรือตอบคำถามข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เรามาดูตัวอย่างการตอบข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ What's your name?
My name is Chief Petty Officer อินทัช ฤกษ์เย็น
การตอบคำถาม What's your name? จะตอบด้วย ยศ ชื่อ สกุล โดยคำว่าชื่อคือ first name หรือ given name ส่วนนามสกุล คือ last name family name หรือ surname How old are you?
I am twenty-six years old.
When were you born?
I was born on twenty-eighth June nineteen ninety-four.
How old are you? เป็นการถามอายุ ตอบ I'm years old. When were you born? เป็นการถามวันเดือนปีเกิด ตอบ I was born on วันที่ เดือน ปีคริสตศักราช Where are you from?
I am from Bangkok.
Where do you live?
I lived in Bangkok.
Where are you from? เป็นการถามภูมิลำเนา ตอบ I'm from ส่วน Where do you live? เป็นการถาม จังหวัดหรือเมืองที่พักอยู่ในปัจจุบัน ตอบ I live in. What is your marital status?
I am single.
What's your marital status? เป็นการถามสถานภาพสมรส ตอบ I'm single สถานะโสด หรือ I'm married สถานะแต่งงาน Do you have any brothers or sisters?
I don't have any brothers or sisters.
Do you have any brothers or sisters? คุณมีพี่น้องหรือไม่ No, I don't. ฉันไม่มีพี่น้อง Do you have any children? คุณมีบุตรหรือไม่ Yes, I have one son and one daughter. ฉันมีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวหนึ่งคน What do you do?
I am a singer and musician.
What do you do? เป็นการถามว่าเราประกอบอาชีพอะไร ตอบ I'm ตามด้วยอาชีพ เราได้ฟังตัวอย่างการตอบคำถามข้อมูลส่วนตัวเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ เราลองมากรอกข้อมูลเดียวกันในแบบฟอร์มภาษาอังกฤษกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ